หอยเล็บหมาบอกคนว่านี่ครับพี่น้องนี่พัดแสบพี่น้อง ครับหอยแซ่บพี่น้องแซ่บ <laughs> พี่น้องเลย มันฮ้อนครับสงกรานต์ผ่านไปก็ยังฮ้อนอยู่พี่น้อง ก็เลยออกมาหาเหรียญน้ำ อืม นี่นะครับ <laughs> โอ้ย โอ้ยพี่น้องโอ้ย ม้วงเต็มม้วง <laughs> กาบ นี่ครับ ได้หลายพี่น้องเลย ไม่หอยมี นี่นี่หอยนะครับ เพิ่นกันน้ำกันยังไว้นี่เฮ็ดผักพี่น้อง ใส่เสือกลอยไปเลย นะครับพี่น้อง มันห่อนครับมาหาเหรียญน้ำเทศกาลสงกรานต์ผ่านไปแล้วก็ยังห่อน พี่น้องเอ้ย หางมหอยครับ พี่น้อง นี่ว่าวาง เพิ่นกันน้ำไว้ครับเนาะ ก็มีหอยพอได้กินพี่น้อง ใส่เสือกลอยไปเลย นะครับพี่น้อง มันห่อนครับมาหาเหรียญน้ำเทศกาลสงกรานต์ผ่านไปแล้วก็ยังห่อนนนทรายนี่คอยเอามือคุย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 เอา นี่ครับ มันเป็นหอยธรรมชาติพี่น้อง นี่ครับอ่างหอยทรายเพิ่นกันไว้ นี่ครับทั้ง อาบน้ำครับอาบน้ำกาบ นี่ครับ ได้หลายพี่น้องเลย ไม่หอยมี นี่นี่หอยนะครับ เพิ่นกันน้ำกันยังไว้นี่เฮ็ดผัก ไอ้หอยมันกินแรง ให้พักกินเลนครับนี่ อุ้ย ค่าขนาด ครับผมครับ คลิปนี่ขอยุติไว้แค่นี้ก่อนครับมาหลายเดี๋ยวนี้ งมไปมีแต่หอยพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย หางมหอยครับ พี่น้อง นี่ว่าวาง หอยเล็บหมาบอกคนว่านี่ครับพี่น้องนี่พัดแสบพี่น้อง ครับหอยมาหลายเดี๋ยวนี้ งมไปมีแต่หอยพี่น้องเอ้ย สงกรานต์ผ่านยังห่อนอยู่ มาเล่นนานนะครับเด้อผู้ใดอันห่อนมุ้ยมองอยู่ เฮ้ย หอย เป็นกันน้ำไว้ครับเนาะ ก็มีหอยพอได้กินอันนี้พี่น้องท่านพ่อเมื่อ สวัสดีครับ อันนี้พี่น้องท่านพ่อเมื่อ สวัสดีครับ ผู้ปลามาบ่อนตัวใหญ่แท้นะ นี่ครับน้ำโตลงมานี่ มันจะเป็นเนินทรายบาดนี้ครับตัวนี้หอยอยู่ในนี้นะครับนี่ ตับ สงกรานต์ผ่านยังห่อนอยู่ มาเล่นนานนะครับเด้อผู้ใดอันห่อนมุ้ยมองอยู่ เฮ้ย หอยห่อนอยู่ นี่พี่น้อง มีแต่หอยมีแต่หอย นี่ครับหลายสายพันธุ์ หอยขมก็มี พี่น้อง ใส่เสือกลอยไปเลย ครับพี่น้อง มันห่อนครับหาเหรียญน้ำเทศกาลสงกรานต์ผ่านไปแล้วยังห่อนกาบ นี่ครับ หลายพี่น้องเลย ไม่หอยมี นี่ในหวยนะครับ เพิ่นกันน้ำกันยังไว้นี่เฮ็ดผักหอยเล็บหมาบอกเพิ่นว่านี่ครับพี่น้องนี่พัดแสบพี่น้อง ครับหอยอู้ปลามาบ่อนตัวใหญ่แท้นะ นี่ครับน้ำโตลงมานี่ มันจะเป็นเนินทรายบาดนี่ครับตัวนี้หอยอยู่ในนี่นะครับนี่ ตายสมทาน นี่วะ ทางนี้มีวะทางนี้ นี่มันวะ อุ้ยนี่ก็หลายคือกันนี่ครับพี่น้อง มาเทมาเทมาเท พี่น้องเอ้ย หางมหอยครับ พี่น้อง นี่ว่างพี่น้องเนาะหางมหอยต่อกัน <laughs> หอยยังหลายอยู่พี่น้องเห็นหน้ามีสักมันยังหอยนนทรายนี่คอยเอามือคุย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 เอา นี่ครับมันเป็นหอยธรรมชาติพี่น้อง นี่ครับทางหอยทรายคุณกันไว้ นี่ครับทั้ง ต้องการพานยังห่อนอยู่ มาเล่นนานนะครับเด้อผู้ใดอันห่อนมุ้ยมองอยู่ เฮ้ย หอยหอยเล็บหมาบอกคนว่านี่ครับพี่น้องนี่พัดแสบพี่น้อง ครับหอย อาบน้ำครับอาบน้ำไปสมทาน นี่วะ ทางนี้มีวะทางนี้ นี่มันวะ อุ้ยนี่ก็หลายคือกันนี่ครับพี่น้อง มาเทมาเทมาเทนนทรายนี่คอยเอามือคุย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 เอา นี่ครับมันเป็นหอยธรรมชาติพี่น้อง นี่ครับทางหอยทรายคุณกันไว้ นี่ครับทั้งกาบ นี่ครับ หลายพี่น้องเลย ไม่หอยมี นี่ในหวยนะครับ เพิ่นกันน้ำกันยังไว้นี่เฮ็ดอู้ปลามาบ่อนตัวใหญ่แท้นะ นี่ครับน้ำโตลงมานี่ มันจะเป็นเนินทรายบาดนี่ครับตัวนี้หอยอยู่ในนี่นะครับนี่ ตามเนินทรายนี่คอยเอามือคุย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 เอา นี่ครับมันเป็นหอยธรรมชาติพี่น้อง นี่ครับทางหอยทรายคุณกันไว้ นี่ครับทั้งอู้ปลามาบ่อนตัวใหญ่แท้นะ นี่ครับน้ำโตลงมานี่ มันจะเป็นเนินทรายบาดนี่ครับตัวนี้หอยอยู่ในนี่นะครับนี่ ตาม เป็นกันน้ำไว้ครับเนาะ ก็มีหอยพอได้กินได้ปะ ปุ๊ อายุวะ เต็มของคือกันครับทั้งปุ่นพี่น้อง <laughs> นี่ครับพายเป็นกันพายกันน้ำไว้ครับในห้วย ไอ้หอยมันกินแรง ให้พายกินเลนครับนี่ ค่าขนาด ครับผมครับ คลิปนี่ขอยุติไปแค่นี้ก่อนครับอันนี้พี่น้องท่านพ่อเมื่อ สวัสดีครับ <laughs> ใส่กะเพราจังหน่อยบาทนี่พี่น้องเอ้ย <laughs> บาทที่โป้งเอากะเพราลงปึ๊บๆลงเบ้ย ถือกินหอมหุยๆครับ แต่อันนี้พี่น้องท่านพ่อเมื่อ สวัสดีครับ ฮ้อนครับชีวิตอีสานมาเท่าสิแหละครับ มันน้องมาหน้าตามชนบท เอามามาพี่มา น้ำนมทรายนี่คอยเอามือคุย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 เอา นี่ครับมันเป็นหอยธรรมชาติพี่น้อง นี่ครับอ่างหอยทรายคุณกันไว้ นี่ครับทั้ง นี่นะครับ <laughs> โอ้ย โอ้ยพี่น้องโอ้ย ม้วงเต็มม้วง <laughs> นี่พี่น้องเอาเบิ้ง ไปไล่แล้ว พักขนาดได้ครับ ผัดแซ่บสุดยอด เป็นกันน้ำไว้ครับเนาะ ก็มีหอยพอได้กิน ยังมาลายเดี๋ยวนี้ งมไปมีแต่หอยพี่น้องเอ้ย อีสานบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย ยังห่อนอยู่ขาดเทศกาลสงกรานต์ผ่านไปแล้วกันกาบ นี่ครับ ได้หลายพี่น้องเลย ไม่หอยมี นี่ในหวยนะครับ เพิ่นกันน้ำกันยังไว้นี่เฮ็ดผักพี่น้องเนาะ หาหอยต่อกัน <laughs> หอยยังหลายอยู่พี่น้องเห็นหน้ามีทุกคนมันยังหอย นี่ ครับเอาต่อต่อต่อ ทางในลุงเพิ่นไหลสมทาน นี่วะ ทางนี้มีวะทางนี้ นี่มันวะ อุ้ยนี่ก็หลายคือกันนี่ครับพี่น้อง มาเทมาเทมาเท นี่นะครับ <laughs> โอ้ย โอ้ยพี่น้องโอ้ย ม้วงเต็มม้วง <laughs> แซ่บพี่น้องแซ่บ <laughs> พี่น้องเลย มันฮ้อนครับ สงกรานต์ผ่านไปก็ยังฮ้อนอยู่พี่น้อง ก็เลยออกมาหาเหรียญน้ำ อืมอันนี้พี่น้องท่านพ่อเมื่อ สวัสดีครับ นั่งกะ บรรยากาศห้วยทั้งหลังมันบกเลยน้ำนี่ครับพี่น้องเลือดได้ในนี้ นอน นอนอยู่นี่ห้อยกะ นี่ครับนี่ ครับเอาต่อต่อต่อ ทางในลุงเพิ่น นี่นะครับ <laughs> โอ้ย โอ้ยพี่น้องโอ้ย ม้วงเต็มม้วง <laughs> นั่นได้ปะ ปุ๊ อายุวะ เต็มของคือกันครับทั้งปุ่นพี่น้อง <laughs> นี่ครับพายเพิ่นกันพายกันน้ำไปครับในห้วย <laughs> ใส่กะเพราจังหน่อยบาทนี่พี่น้องเอ้ย <laughs> บาทที่โป้งเอากะเพราลงปึ๊บๆลงเบ้ย ถือกินหอมหุยๆครับ แต่ หอยเล็บหมาบอกคนว่านี่ครับพี่น้องนี่พัดแสบพี่น้อง ครับหอย <laughs> ใส่กะเพราจังหน่อยบาทนี่พี่น้องเอ้ย <laughs> บาทที่โป้งเอากะเพราลงปึ๊บๆลงเบ้ย ถือกินหอมหุยๆครับ แต่หอยเล็บหมาบอกคนว่านี่ครับพี่น้องนี่พัดแสบพี่น้อง ครับหอย พี่น้อง พัดแสบครับพัดแสบหอยนี่ครับ นี่ กับแกมก็ได้กับเขาก็ดี นะครับ ไอ้หอยมันกินแรง ให้หอยกินเลนครับนี่ อุ้ย ค่าขนาด ครับผมครับ คลิปนี่ขอยุติไปแค่นี้ก่อนครับ อาบน้ำครับอาบน้ำ